หลังนี้นะครับไม่อยากจะโม้นะครับว่าห้องน้ำนี่เขาจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับใหญ่กว่าห้องนอนอีกหลายๆห้องด้วยซ้ำไปนะครับผมสุดยอดมากๆครับ บ้านหลังนี้นะครับจากซ้ายไปขวานะครับมีขนาด สิบแปด เมตรนะครับแล้วก็จากหน้าไปหลังนะครับก็ประมาณ สิบ เมตรด้วยกันนะครับส่วนโรงจอดรถนี้ก็สามารถจอดได้สองคันเลยนะครับ ขนาด หก เมตรด้วยกันนะครับ บ้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับ คอนเทมโพรารี นะครับผม ออกโทนสีเทานะครับ ตัวบ้านนะครับหลักๆเลยก็มีที่ดินนะจะสวยงามหน่อยก็ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรได้นะครับผม นะครับว่าสวยขนาดไหนมาชมกันเลย มาชมด้านในกันดีกว่านะครับว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหนพี่น้อง กว้างขวาง ปลอดโปร่งโล่งสบาย บ้านสวยงามหลังนี้นะครับก็มีขนาดทั้งหมดนะครับห้าห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำด้วยกันนะครับ ห้องรับแขกนี้จะมีขนาดใหญ่มากๆครับจากซ้ายไปขวานี่นะครับ สิบสามคูณสี่เมตรเลยนะครับแล้วก็มีช่องเพิ่มเติมอยู่สี่คูณสี่เมตรนะครับ ด้านล่างของบ้านนะครับจะมีสองห้องนอนด้วยกันนะครับขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับ กระเบื้องลายหินอ่อนนะครับสีออกโทนขาวๆนะครับดูแล้วสว่างตามากๆเลยจ้า นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดอ่างน้ำสำเร็จรูปนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม ห้องนอนด้านหลังก็ขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ กระจกสีเขียวตัดแสง กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องของลายหินอ่อนนะครับผม โทนออกสีขาวๆนะครับ อีกห้องนึงนะฮะ ชั้นล่างนะครับก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ด้านหลังมีประตูออกหลังบ้านได้สบายนะครับผม ในส่วนชั้นที่สองของบ้านนะครับ ก็จะมี สาม ห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ สอง ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำที่เพอร์เฟกต์มากๆเลยครับผม ห้องนอนขนาดใหญ่ก็จะมีขนาด สี่คูณแปด เมตรเลยนะครับ นะอีก ฟลอร์ก็จะเป็นขนาด สี่จุด ห้าศูนย์ คูณสี่ เมตรนะครับ ต่อข้างนอกจะมีระเบียงอย่างสวยงามเลยครับ เป็น ราวสแตนเลสนะครับ กระจกอย่างสวยเลยนะครับ บ้านสไตล์ คอนเทมโพรารี สองชั้นนี้นะครับ มีทั้งหมดนะครับ ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ ด้านล่างก็จะมี สอง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมี สาม ห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำอย่างสวยงามเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ สามล้านแปดแสนบาทครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ